สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับอ่านแล้วอ่านเล่าใน part นี้นะคะ จะเป็น part ที่ 2 นะคะ ของหนังสือเล่มเดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนเล่มไปไหนนั่นก็คือเล่มนี้ค่ะเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกเนาะอันนี้คือ Conversation on Love ด้วยรักและการพูดคุยถึงสิ่งเหล่านั้นนะคะ ก็เล่มนี้นะคะจะเป็นบทสัมภาษณ์คนแบบหลาย ๆ คนในหัวข้อหลาย ๆ ประเด็น ซึ่งใน part ที่2เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการดูแลความรักยังไงนะคะ ให้มันยั่งยืน ก็ต้องบอกว่าใน part นี้นะคะแก้วก็จะพูดถึงสิ่งที่ตัวเองสรุปมานะ ไม่ได้เอาหนังสือมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขาพูดยังไงบ้างเผื่อใครอยากอ่านก็สามารถไปหาซื้อกันมาอ่านได้เลย โอเค เราจะเริ่มจากสิ่งที่เราได้ก่อน สิ่งที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ อย่างแรกก็คือความรักอะมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะอันตราย เพราะว่าความรักมันมีอยู่สองแบบสองประเภท หนึ่งคือ เราอะติดแฟนมากเกินไป กับสองคือเราคบกันในฐานที่เราพยายามที่จะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นอิสระเนาะ อันนี้คือทุกคนเอาไป recheck ตัวเองได้นะคะ ว่าแบบเอ้ยแกเราเป็นแบบไหน เพราะว่าตัวฉันนะคะ เป็นแบบแรกก็คือเราอ่ะจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ติดแฟนมากๆเนาะ เพราะว่าเราทำงานแบบ work from home ทำงานนู่นนี่นั่นไม่ได้ออกไปไหน ออกจากบ้านก็แค่แบบอาทิตย์ละ ครั้งเดียวด้วยซ้ำมันก็เลยทำให้แบบเราอะค่อนข้างที่จะติดแฟนมากเพราะเราเป็นคนขี้เหงาอ่ะก็ลองไปสำรวจตัวเองดูนะคะว่าแต่ละคนอะเป็นแบบไหน นอกเหนือจากนี้นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าไอความสัมพันธ์เนี้ยมันมีรูปแบบไหนได้บ้างอะสิ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจในการที่จะแบบปฏิบัติต่อคนที่เรารักอะมีด้วยกันไม่กี่อย่างเลย2อย่างเหมือนกันเลย อย่างแรกคือเราต้องมีความสามารถในการที่จะทบทวนตัวเอง กับอย่างที่2คือเรียนรู้ที่จะทำให้ความ สัมพันธ์น่ะมันมีช่องว่างเมื่อเราทะเลาะกับแฟน ยังไงล่ะ คือต้องบอกว่าไอความสามารถในการทบทวนตัวเองอะเราเชื่อว่า เรามักจะลืมมันไป เราอะเป็นไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่านะ สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะ เราอะเป็นคนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทะเลาะกับแฟนเราจะไม่ค่อยทบทวนถึงสิ่งที่เราทำเราจะพยายามหาใดๆมาพูดก่อนว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันนู่นมันนี่มันนั่นใช่ปะซึ่งถ้าเรามีสิ่งเนี้ยในการที่จะแบบมานั่งทบทวนถึงสิ่งที่เราทำต่อคนที่เรารักไปอ่ะมันจะง่ายต่อการพูดคุยมากๆเนาะ แล้วก็เมื่อเราทะเลาะกับใครสักคนอ่ะแล้วเรามีอารมณ์อ่ะอย่าเพิ่งไปคุยแกเชื่อฉันฉันลองมาหมดทุกรูปแบบแล้ว ให้มันได้แบบฟรีซความรู้สึกก่อนอะไปแช่แข็งมันก่อนอะแป๊บหนึ่งให้มันคูลดาวน์ก่อน เพราะว่าถ้าคุณแบบเหมือนเรายิ่งทะเลาะกันยิ่งคุยกันไปอะมันก็จะยิ่งขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้นไปเลยจ้ะพ่อตีกันไปเลยแบบ30ยกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นเราอะเป็นคนที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มคุยกับแฟนแล้วบรรยากาศมันเริ่มมาคูลแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมัน ไม่ได้แล้ว เราจะ เริ่มพูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอ5นาทีได้ไหมเดี๋ยวโทรกลับไปอย่างเงี้ยคือคุณจะปล่อย2นาทีก็ได้5นาทีก็ได้10นาทีก็ได้มากสุดครึ่งชั่วโมงก็ยังได้แต่ว่าอย่าปล่อยให้เรื่องนั้นน่ะมันไม่ถูกจัดการนะเพราะว่าถ้าคุณปล่อยความรู้สึกเอาไว้อะแล้วมันค้างคาแล้วพอวันรุ่งขึ้นมาทำเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะทุกคนเราคิดว่าอันเนี้ยมันคือปัญหาของความสัมพันธ์มากๆเพราะว่ามันเหมือนเป็นแผลที่ถูกกดทับอะพอกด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 มันไปนานๆอะ คู่ที่เขาคบกันนานๆมันถึงเลิกกันเพราะมันขาดการพูดคุยกันเราเข้าใจแบบนี้นะทุกคน นอกเหนือจากนี้นะคะเมื่อเรามีความรักที่ เรารู้จักที่จะทบทวนตัวเองแล้วหนึ่งรู้จักที่จะคูลดาวน์อารมณ์ตอนเราอยู่ด้วยกันแล้วสองสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะนำไปสู่การพูดคุยกันเพราะว่าเราอย่าลืมว่านอกจากการทำงานที่มันต้องใช้การพูดคุยแล้วอะ ความสัมพันธ์ในทุกความสัมพันธ์บ้านเพื่อนแฟนมันต้องใช้การพูดคุยทั้งหมดเลยยิ่งกับคนที่เราอะอยากที่จะอยู่ด้วยมากๆแล้วอะมันต้องยิ่งคุยกันนะทุกคนเพราะว่าเราเชื่อว่าการทะเลาะในแต่ละครั้งอะมันจะทำให้เราเห็นมุมที่ไม่ดีของกันและกันอะมากมากๆเลยอะทั้งในความคิดการรับมือกับปัญหาเราคิดว่าถ้าเราอยากที่จะอยู่กับใครสักคนอะทะเลาะกันเลยจะได้เห็นว่าเวลาเขาอารมณ์ร้ายอะเขาเป็นยังไงเวลาเขาโกรธสุดๆอะเขาเป็นได้ถึงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม อันนี้คือข้อแนะนำนะทำหรือไม่ทำก็ได้เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนมีวิธีการรับมือกับความรักอะไม่เหมือนกันแต่ว่าเราอะจะรับมือกับความสัมพันธ์ของเราอะในรูปแบบนี้นะคะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ควรพยายามอะ ทำต่อกันมากๆอะเช่นการตะคอกการพูดจาไม่ดีการปิดประตูปึงปังหรือการประชดแดกดันสิ่งเหล่านี้มันทำให้ยิ่งทะเลาะกันความสัมพันธ์มันจะยิ่งแย่ลงนะแล้วก็สิ่งที่เราว้าวมากเลยอะคือเวลาเราทะเลาะกันอะเรามักจะเจอคำพูดที่มันพูดถึงตัวเองว่าแบบก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้นี่ถ้าเธอรับไม่ได้ก็เรื่องของเธอหรือเปล่ามันบ่ใจทุกคนเราจะบอกว่าความสัมพันธ์อะมันคือคำว่าเราถ้าเรามัวทะเลาะกันแล้วก็คิดถึงแต่ฉันฉันฉันอยู่คนเดียวอะฉันถูกนั่นฉันอย่างนี้ฉันอย่างนั้นแล้วมันจะมีเราไปทำไมทุกคนเนื้อออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วอะการที่แบบเรามีปัญหาเราควรแยกจากกันก่อนเพื่อให้มันมีคำว่าเราก่อนเพราะว่าถ้าคำว่าเรามันไม่อยู่แล้วมันจะกลายเป็นไอ้สิ่งที่เรามาเถียงกันอะมันก็คือ แย่งชิงดึงชักเขย่อกันเราอะพูดเสมอเลยว่าในความสัมพันธ์เหมือนการเล่นเกมชักเขย่อถ้าต่างคนต่างดึงมากจนเกินไปอะมันเจ็บมือเว้ยแล้วถ้าใครดึงต่อไปไม่ไหวแล้วปล่อยมืออะสุดท้ายแล้วคนที่รับแรงกระแทกอะมันก็คือคนที่รักมากกว่านั่นเองนะคะทุกคนอุ๊ยเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดหนึ่ง อ่ะต่อมานอกเหนือจากนี้นะคะสิ่งที่เราคิดว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจก็คือนอกเหนือจากการที่เราต้องรู้ตัวเองแล้วว่าเราควร หยุด เมื่อไหร่ที่เราทะเลาะกันอะสิ่งที่น่าสนใจคือ เราไม่จำเป็นต้องทำให้คนที่เรารักอะคิดเหมือนกับเราไปซะทุกเรื่อง อันเนี้ยเป็น case study คือจากเรื่องของตัวเองเลย ดูโหนกระแสมา แล้วก็แบบนั่งคุยกับแฟนก็คุยกันเขาก็อธิบายมุมของเขาแล้วก็บอกว่าเอ้ยไม่สิเราก็คิดอย่างนี้นะ แกเชื่อป้าทะเลาะกันทะเลาะกันด้วยแบบข่าวที่แบบไม่ใช่เรื่องของเราอะเราทะเลาะกันหนักแบบหนักขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งแบบเราถามเขาว่าเฮ้ยที่รักเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องมาทะเลาะกันจริงๆหรอ มันคือไม่ใช่เรื่องของเราด้วยซ้ำนะ นี่คือไม่ใช่ปัญหาของเราด้วยซ้ำนะทำไมเราถึงต้องมาทะเลาะกันแบบ ด้วยเรื่องของใครก็ไม่รู้ล่ะ แล้วแฟนเราก็เลยบอกว่า เออ ก็เราไม่เชื่อเขา แล้วก็สิ่งที่เราคิดมันดูแบบ มันดูไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าแล้วยังไงคือสิ่งที่คุณอธิบายมา สิ่งที่เราอธิบายมา เราก็เข้าใจนะ เราก็ยอมรับ แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่โอเคอะนึกออกปะฉะนั้นน่ะ ในเมื่อเราก็รับได้แล้วเราก็ไม่ได้ไปเถียงกันต่อทำไมเราต้องทำให้มันเป็นเรื่องในความสัมพันธ์ของเราด้วยล่ะแก เออ มันก็ทำให้การทะเลาะกันอะมันก็จบลงได้อย่างแบบ งดงามเนาะก็คือการทะเลาะกันด้วยเรื่องของคนอื่นเล่าตอนเนี้ยคือตลกนะเว้ยแต่แบบตอนนั้นมันโคตรไม่ตลกเลยอะคือแบบไอ้บ้าแก เรื่องของใครก็ไม่รู้นึกออกไหมเออไปต่อ ต่อมานะคะคือนอกเหนือจากเรื่องที่เราพูดถึงการเคารพกันและกันแล้วอะก็จะมีเรื่องของเซ็กใช่ไหมเซ็กเป็นสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันคือเรื่องที่ เป็นสิ่งที่สำคัญในความสัมพันธ์เนาะคือถ้าเกิดใครไม่ได้อยากมีอ่ะมันก็ได้ แต่ว่าในเนี้ยเขาได้พูดถึงการมีเซ็กอะเอาไว้ว่าแบบมันคือกิจกรรมที่แสดงความรักต่อกันในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งแฟนเราเคยบอกว่าการ skinship ที่มัน ship มากๆไปถึงแบบที่สุดแล้วอะมันก็คือการแบบมีเซ็กด้วยกันนี่แหละ เออ นั่นแหละ ก็คือเป็นกิจกรรมที่แบบมันทำให้เราอะได้เข้าใกล้ถึงคนที่เรารักได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่แบบ ค่อนข้างจำเป็นนะ เพราะว่าบางทีอะเราคิดว่าผู้หญิงอะมันถ้าถูกปฏิเสธอะมันจะเป็นเหมือนการปฏิเสธตัวตนของผู้หญิงเหรอ เราไม่รู้นะ แต่ว่าในหนังสือมันเขียนประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครได้อ่านแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่อ่ะมาคอมเมนต์ได้นะ เราอยากรู้เหมือนกัน คือสำหรับเราอะเวลาที่เราแบบเหมือนถ้าเราต้องการแล้วแฟนเราไม่ต้องการเราจะไม่รู้สึกว่าเราถูกปฏิเสธ เพราะว่ามันจะไม่ได้ครั้งนี้มันก็จะมีครั้งหน้านึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขาเลือกที่จะแบบไม่เลยกับเราอะอันเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันจะเข้าแกะสิ่งนี้นะคะ มันก็คือการที่แบบถูกปฏิเสธตัวตนเนาะเอออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะอันเนี้ยมันนอกจากจะเป็นกิจกรรมที่มันสร้างความเพลิดเพลินให้กันได้แล้วอ่ะมันยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ด้วย เพราะว่า ถ้าเราอยู่ใน way ที่เราอยากที่จะมีอะไรกับแฟนเราแค่คนเดียว โดยที่แบบไม่ได้ไปเป็น friend with ไปเป็นใดๆอ่ะ อันเนี้ยเราว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องคุยกัน ถ้าสมมติว่า demand ของคนนึงมันไม่ support กับ demand ของอีกคนนึง เราอาจจะต้องคุยกันว่าเราจะทำยังไงดีให้มันไปต่อได้ในแบบที่เธอก็ไม่ได้อยากทำกับฉัน แต่ว่าฉันอยากมากๆ หรือมันจะมี ไหนที่มันเอามาแก้ไขสิ่งนี้ได้บ้าง เพราะว่าเราคิดว่าสิ่งนี้สำคัญ ถ้าสมมุติว่าเราไม่คุยกันในเรื่องเนี้ย สิ่งที่ตามมามันคือการนอกใจไว้ทุกคน มันคือการที่จะไปหาคนอื่นมาทำแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าการสื่อสารอ่ะมันคือสิ่งที่แบบสำคัญมากๆเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราคิดว่าน่าสนใจเนี่ยที่เราพูดถึงว่าบางทีอ่ะการนอกเหนือจากการมีเซ็กส์แล้วที่ต้องคุยกันอ่ะ มันคือการที่เราต้องมานั่งทบทวนกับตัวเองนะว่าการมีแฟนอ่ะเราสามารถที่จะบอกเขาได้แบบทุกเรื่อง หรือว่าทุกมิติของการใช้ชีวิตไหมที่เราพูดแบบเนี้ยเพราะว่า เราไม่ขอเอ่ยชื่อละกันแต่ว่ามันเป็นเคสที่เราเพิ่งไปเจอมาเนาะมันจะเป็นแบบว่าเขาทะเลาะกันด้วยคำพูดว่า อย่าให้พูดเลยถ้าเกิดเราพูดอ่ะเดี๋ยวมันจะยิ่งหนักกว่านี้เราได้ยินเราก็เลยแบบว่า ทำไมการที่คนเราอ่ะอยู่ด้วยกันอ่ะมันถึงแบบ ไม่สามารถที่จะพูดกันได้ทุกเรื่องละสำหรับเรานะถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะพูดกับแฟนหรือว่าคนรักของเราอ่ะได้ทุกเรื่องอ่ะสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าคิดนะว่าเราอ่ะจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ไปได้ตลอดชีวิตจริงๆหรออย่าลืมนะว่าถ้าเราพูดกับเขาไม่ได้ทุกเรื่องอ่ะแปลว่ามันคือความลับอ่ะแล้วมันเมื่อมันมีความลับอ่ะมันก็ต้องมีคนมา support ความลับที่เรามีนึกออกปะแล้วถ้าสมมติว่า เราต้องไปหาคนคนนี้มา support สิ่งที่เราบอกแฟนเราไม่ได้อ่ะมันก็เลยเป็นช่องโหว่ของความสัมพันธ์ที่มันอาจจะทำให้เกิดการนอกใจกันได้ เพราะฉะนั้นการพูดคุยกันอ่ะมันคือการแบบเจรจาทุกเรื่องในชีวิตเรากับคนรักเราอะถ้าเราทำสิ่งนี้ได้อะทำมันเหมือนการออกกำลังกายอะทุกคนแล้วมันเราคิดว่าสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราแบบไปด้วยกันได้นานอะเราอะเป็นผู้หญิงที่ชอบ reshape ความสัมพันธ์กับแฟนคือเราอะจะทะเลาะกับแฟนบ่อยใช่ปะแต่เราจะไม่ปล่อยให้เขารู้สึกว่าแบบไม่โอเคอะคือถ้ามันมีอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคอะเราจะรีบเคลียร์แล้วก็คุยกันเลยว่าแบบเพราะอะไรแล้วเราทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันเนี้ยก็คือสิ่งที่แบบฝากไว้ให้คิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซ็กก็ดีเรื่องของการพูดคุยกับคนที่เรารักในหลายๆมิติเราคิดว่าสำคัญและจำเป็นมากๆเพราะว่าถ้ามันขาดสิ่งนี้ไปอะ เราคิดว่ามันอาจจะทำให้ คู่เรามันไปกันได้ไม่ยืดยาวขนาดนั้นอะ ใช่ไม่รู้นะแล้วแต่ทุกคนนะอันนี้มันไม่ได้แบบว่าเราไปคิดว่าแบบเอ้ยมันต้องอย่างนี้สิมันถึงจะใช่เนาะอันนี้มันก็เป็นแค่ในมุมของเราที่เราคิดว่าสิ่งนี้มันอาจจะทำให้ความรักของเราอ่ะมันยั่งยืน มากๆ เท่าที่เราจะทำได้ละกัน นะคะแล้วก็ต่อมามันจะมีคำถามที่เป็นกิมมิคของในเล่มมันก็คือแบบประมาณว่า คุณหวังว่าคุณจะได้รู้อะไรก่อนที่คุณจะมีตามหาความรักก่อนที่คุณจะสูญเสียก่อนที่คุณจะใดๆก็แล้วแต่ สิ่งที่เราชอบนะคะในเล่มเนี้ยก็คือจะเป็นในเรื่องของ เขาพูดไว้ว่าการรักอะการเรียนรู้ที่จะรักแบบดีที่สุดอะมันคือการที่เราต้องแตกสลายไปก่อน เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณอกหักจนถึงที่สุดกินไม่ได้นอนไม่หลับ อันเนี้ยมันก็คือการเรียนรู้ที่มันจะ แหลกสลายใช่ปะเพื่อที่จะเมื่อเจอความรักครั้งใหม่อะหัวใจที่มันแหลกสลายไปแล้วอะมันจะเปิดกว้างมากๆ มันอาจจะเจ็บเหมือนเดิมแหละ แต่มันอาจจะเจ็บในรูปแบบที่เราโตขึ้น มันจะค่อยๆโตขึ้น อย่างที่เราเคยพูดไปว่าคนเรามันไม่เคยได้เรียนรู้จากความสุขนะคะทุกคน การที่เราเจ็บปวดในความรักที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะทำให้เราแบบโตขึ้น นี่พูดเหมือนคนที่แบบมีความรักมาอย่างช่ำชอง ซึ่งไม่นะ ที่ฉันเคยบอกกับตัวเองว่าการที่เราเป็นโค้ชอยู่ข้างสนามอ่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบเจ๋งมาก เพราะว่าเราจะอ่านเกมออกทุกความสัมพันธ์ของทุกคน ยกเว้นเรื่องของตัวเองนะคะ เรื่องของเราอะตอนเราเป็นหมามากเลยอะเราทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นหมาอยู่ <laughs> เพราะว่าแบบเรารู้ว่าเมื่อเราอยู่ในเกมอะเราจะไม่ฟังใครอะคือต่อให้ใครพูดความจริงแค่ไหนอะแล้วเรารู้ว่ามันต้องทำยังไงอะแต่เราจะไม่ออกมาเว้ย มันจะเป็นการแบบ สิ่งที่รุ่นพี่เราพูดกับเราก็คือ เขาบอกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ไปเลย อยู่ให้สุด เอาให้สุด แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสุดแล้วอะเราจะเดินออกมาเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เราถึงบอกว่าการเป็นโค้ชอะยืนอยู่ข้างสนามมันโคตรเท่เลยอะแต่พออยู่ในเกมอะแม่งไม่เท่อย่างอยู่ข้างสนามว่ะ เรื่องจริงเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็น part ที่ 2 ในเรื่องของการรักกันยังไงให้มันยั่งยืน ก็คือ 1 ทบทวนตัวเองให้ได้ 2 ก็คือรู้จักที่จะแบบมีระยะห่างเมื่อเราทะเลาะกัน แล้วก็ 3 ก็คือคุยกันเยอะๆ คุยกันทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใต้สะดือเรื่องนอกสะดือเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุยกัน อย่ามีความลับต่อกัน เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความลับต่อกันเราคิดว่ามันเป็นการเปิดช่องโหว่ให้มีใครอีกคนมาทำหน้าที่ให้คนที่เรารักอะไปไว้ใจเขาแทนมากกว่า นั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็จบสำหรับคลิปนี้ในคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงจะอยู่ยังไงเมื่อเราต้องสูญเสียความรักไป ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่สนุกมากเลยอะเพราะว่าเป็นการเล่าจากสิ่งที่เราวิเคราะห์มันออกมาทั้งหมดเลย ถ้าเกิดผิดถูกยังไงขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องพูดตรงว่าเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ได้มีผิดแล้วมันก็ไม่ได้มีถูก มันมีแต่แค่ใครรับมือกับความรักแบบไหนนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย